สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ ผมยามเย็นนะครับ ผมบรรยากาศยามเย็นเรามานั่งริมคู ริมคลองนะครับ ผมคลองน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้เย็นร่มเย็นสบายพัดวีวี นะครับ หลังฝนตกปรอยๆเมื่อกี้นะครับ ผมเนาะ ก็นะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมขุดหลุมนะทำเป็นฝังเสาไฟนะครับ ผมขุดหลุมนะครับขุดหลุมนะครับร่วมด้วยช่วยกัน แต่ละคนยูทูบเบอร์แต่ละคนก็ร่วมด้วยช่วยกันเลอะเขอะกันทุกคนแทบทุกคนนะครับ ผม นะเมื่อกี้ผมก็ไปขุดกับลุงมาหลุมหนึ่งแล้วนะครับ ผมไม่รอดนะครับ ผม อุตส่าห์ถ่วงเวลาก็ไม่รอดนะครับ ตอนนี้ก็ เขาก็จองคนละหลุมคนละหลุมแล้วนะครับ ผมเนาะแอดชัยก็ขุดไปหลุมหนึ่งแล้วนะครับ ผมลุงพลกับช่างพงก็ขุดไป แล้วนะครับ ผมก็ นะ นี่ครับ อันนี้ก็แต่ละคนนี่ก็เขอะนะครับ พี่แอนก็เขอะเลอะไปหมดเลยนะครับ ผมทุ่มเทนะครับ ผมทั้ง กำลังกายกำลังใจนะครับ ผมทุกผู้ทุกคนนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับบ่มีการเกี่ยงงานบ่มีการเกี่ยงกันนะครับ ผมแบ่งกันหน้าที่กันเฮ็ดนะครับ ผมเฮ็ดได้ส่ำใดกับบ่มีการว่ากันนะครับบ่มีการว่าบ่มีการบ่นให้กันนะครับ ผมเฮ็ดได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ผมเฮ็ดได้เท่าใดก็เฮ็ดได้เอาส่ำนั้นนะครับ ผมบ่ต้องมีการเกี่ยงกันว่าผู้นั้นเฮ็ดน้อยผู้นี้เฮ็ดหลายนะครับ ผมเนาะ อยู่นำกันเฮ็ดนำกันเฮ็ดซอยกันนะครับ ผมเนาะโอ้แดดออกแล้วครับแดดผมแดดตัวโอ้พวกเจ้า นะครับ ผมแดดออกครับ นะครับ ดูแดดนะครับ ดูแดดนะครับดูเบิ่งแดดเอา นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ผม ท้องฟ้านะครับ ผม นะครับ ข้อส่วนหนึ่งก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ก็ฝนก็ลงเม็ดปรอยๆนะครับ ผมเนาะ ลงเม็ดปรอยๆอ้าวตอนนี้ลุงพลมุดผมนะครับ ผมมุดลงไปนะครับ ลึกไม่ลึกดูเอาเองนะครับ ผมเนาะแต่ละคนแต่ละท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมลุงพลแขนยาวก็ลงมุดตักเอาดินนะครับ เนาะ แต่ละผู้แต่ละคนนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผม <coughs> ขุดซอยกันผู้ละหลุมสองหลุมไปแล้วครับ ผมเนาะ นะ นี่ครับ แต่ละคนรวมแรงรวมใจ นะครับ เพื่อนะครับ เพื่อไฟจะได้เข้านะครับ ผม เข้าเราจะได้มีไฟใส่นะครับ ผมเนาะ เราก็จะได้มีไฟใช้กันสักทีนะครับ ผมจะได้มีแสงสว่าง นะครับ ผม นะต่อไฟต่อจากไฟก็สิเป็นน้ำนะครับ ผมมาในน้ำนะครับ ผมเนาะ ต่อจากไฟก็สิเป็นน้ำนะครับ ผม นี่ครับผมลุงพลก็ขุดทวนทวนทวนอยู่พุ่นละครับ ผมโอ้นะครับ ผมบ่เมื่อยบ่ซะบ่เมื่อยบ่ล้าเป็นบ่น้อพญพลเลย <laughs> ขุดบ่เมื่อยเนาะคนอีหยังวะ โอ้ถ้าข่อยขุดได้เครื่องหลุมพญพลมาขุดต่ออีกเครื่องหลุม นะครับ ผมซอยกันนะครับ ผม นะขุดผู้เดียวคือสิบ่ไหวอันนี้ก็ อันนี้หลุมนี้ก็พี่แอนก็ขุดได้แล้วนะครับ พี่แอนแล้วก็มีพี่แอนมีตุมตามมีพ่อฟื้นนะครับ มาช่วยกันขุดนะครับ ผมเนาะ เพิ่นก็ซอยกันขุดนะครับคนละไม้คนละมือซอยได้ตามกำลังเจ้าของนะครับเนาะ นะครับ ผม เฮ็ดหลายก็เมื่อยแล้วครับผม ผมก็เฮ็ดหลายก็เมื่อยแล้วครับผม โอ้ย แดดออกขึ้นมาส่องข่อยคัก ข่อยส่องให้แน่แต่พี่น้องเอ้ย เอาแดดส่องพวกเจ้านำคือกัน เอาผู้ใดหันดากใส่แดดเบิ่งนะครับผม เออ <laughs> เอาหันพากันหันดากใส่แดดนะครับผม โอ้ย แดดแหม ป๊าดโถ มาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ พระอาทิตย์เอ้ย ลงเถอะแม่ เดี๋ยวเราจะสิให้เอาหัวล้านสะท้อนแสงแดดเด้อ พู้นนะครับผม โอ้ แดดคักแดดแน่ แสงพระอาทิตย์นะครับผม เวลายามเย็นนะครับ นี่ยามมื้อแลงอะเด้นี่นะ นะครับผม 3-4 โมงแลงอะเด้นี่ แดดยังฮ้อนอยู่ครับ แดดเปรี้ยงๆ นะครับ แต่ว่าก็มีเม็ดฝนอยู่ปรอยๆ นะครับผม มีเม็ดฝนลงปรอยๆ นะครับ <coughs> นี่แหละครับผมเนาะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำนะครับผม นี่ครับผมก็บรรยากาศที่นะครับ ที่เขาเกลี่ยพื้นที่เมื่อวานนี้ครับผม นะครับ ต้นมันก็นะครับผม ถูกรื้อออกไปหมดแล้วนะครับผม โน่นครับ เนาะ ก็นี่ตัวเป็นต้นมันนะครับผม นี่ครับผม โอ้ แป้นเติร์ดที่งามขนาดครับผม นะ พื้นที่สวยนะครับผม กว้างขวางนะครับผม มุมกว้างนะครับผม นี่ครับ มุมกว้างนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกมันก็เลยมีน้ำขังเป็นหย่อมๆ นะครับ นี่ครับ พื้นที่กว้างขวางมากนะครับผม ลานกว้างมากนะครับ <coughs> นี่ครับ ลานกว้างคักครับผม
แขนสั้นเกินไปละ คุณเจนเตอร์พูดถึงใจค่ะ
นี่ครับ
จะได้มีส่วนร่วมไงนะคะ ว่าหลุมนี้เราก็มีส่วนร่วมอะไรประมาณนี้นะคะ มีความภาคภูมิใจมากในการนะคะ ตอนนี้เหลือกี่หลุมคะ เหลืออีกหนึ่งหลุมนะคะ ตอนนี้คือหลุม
ลานกว้างครับผม ลานกว้างมากเลย
ค่ะ พี่มุนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สมพงษ์ สวัสดีค่ะ
นะครับ ดูเบิ่งพื้นที่นะครับ พื้นที่กว้างมากนะครับ โอ้ นะครับ ผมปรับพื้นที่แล้วเบิ่งแบบสะอาดหูสะอาดตานะครับผม สุดแปนหูแปนตานะครับผม นะครับ ปรับพื้นที่แล้วพื้นที่สวยมากนะครับผมเนาะ ก็มีต้นไม้ นี่ต้นไม้คือแบบว่าเราไม่ตัดเลยนะครับ เราไม่ตัดต้นไม้นะ เอาไว้เป็นร่มเงา แขกไปไทมาจะได้มีฮ่มมีเงา ไว้ถ้านั่งเล่นนะครับผมเนาะ ไปไปไปมา เกือบ เกือบ เกือบได้ช็อตเด็ด
อ๋อ สีเหลืองใช่ไหมคะ สีเหลืองกัปตันค่ะ เช่นกันค่ะ พี่สุวรรณี ข้าวหลาม สวัสดีค่ะ พี่ข้าวหล คุณปุ้นศรีสวัสดีค่ะ ต้องหาบ้านมันจู่โจมนะคะ เดี๋ยว
นี่ครับ โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการนะครับผม นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ทวนๆ นะครับผม ขุดทวนๆ
เอามาลามา
เป็นไงพ่อ ขึ้นฮอดบ้านไป
โอ้ ยัง ยัง ยัง
ยังแม่นบ่ โอ้ เนาะ
อยู่คืออยู่คือธรรมดานะ
คืออยู่บ้านเฮานี่ล่ะติ ม่วนๆ เด้เนาะพ่อ
อยู่
บ่เงียบบ่เหงาเนาะ มีแนวเฮ็ดตลอดเนาะ อยู่บ้านก็สิอยู่ซื่อๆ เนาะ
อยู่ซื่อ
เออ อยู่นี่พอได้มีแนวเฮ็ดเนาะ ผู้เฒ่านี่ล่ะ
ๆ พอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก๊อกๆ แก๊กๆ ก็ค่ำแล้วนี่ เห็นบ่ค่ำ
เออ ค่ำคราวเดียวค่ำเนาะพ่อเนาะ บัดอยู่บ้านบัดจักสิเฮ็ดหยังติ
เวลาค่ำ
เออ ส่วนสิค่ำ โอ้ นี่ครับผม นี่ครับ ก็อยู่นี่มันมีนะครับผม มีเพื่อนๆ มีลูกๆ หลานๆ เนาะครับ สำหรับพ่อฟื้นก็มีลูกๆ หลานๆ เนาะ ว่าได้พ่อได้เว้าเล่นเว้าหัวเนาะพ่อเนาะ
เออ มีแต่ลูกแต่หลานแหละ
เออ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยกันเนาะ ไปเนาะ โอ้ นี่ครับผมเนาะ ก็เนี่ย พ่อฟื้นก็อยู่นี่ก็นะครับ มีแต่ลูกแต่หลานช่วยกันทำงาน ทำไปทำมาเดี๋ยวก็ค่ำนะครับผม นี่แหละครับ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นอยู่ซื่อๆ บ่เป็นนะครับผม หาแต่เวียกเฮ็ด ผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่คือกันได้บ่ ตื่นเช้ามาหาถางนั่นถางนี่
อยู่บ่ได้ดอก
เออ <laughs> ผู้เฒ่าอยู่บ้านแบบมื้อเช้านี่ก็ตั้งแต่พุ้นนะ 6 โมงแล้วมาถางอันคันแท้ทวนทวนอยู่อันหัวเฮือนผมเนาะ ว้าย ผู้ใดมาถาง
นี่ล่ะ เราออกกำลังกาย
เออ แต่ว่าเราถางอันแดดออกเราก็เซาได้พ่อ ยามมื้อเช้านี่ แต่เช้านี่บ่มีแดดนี่เราไปถางแล้ว
เดี๋ยวรออันช้าน่ะ
เออ ขอบสา
ขอบสาไปหาเฮือนน่ะ
ครับ
โอ้ย บ่ว่า
แดดออกเราก็เซาได้บัดนี่ เซา เขานอนเว็นแล้วพุ้นล่ะ ยามมื้อแลงพุ้นแล้วบัดนี้
ตกกล้าแล้วบ่
อันหยอดเข้าตัวพ่อ
หยอดเอา
ครับผม เพิ่นหยอดเอา
โอ้ย อันนี้ปีนี้ก็หยอดเอา
หยอดแล้วแล้ว ผมหยอดแล้วแล้ว จ้างเขาเจ้าเบิดเลย ตั้งแต่จ้างไถ จ้างปั่น แล้วก็จ้างหยอดพร้อม แล้วเลย ผู้เฒ่าบ่ต้องเฮ็ดหยัง ทานถางหญ้านำกันแท่งก็พอ
มันสำคัญเฮา
เออ
ดำน่ะมันคน
ครับ
เฮาใช้แฮงคนหลาย
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูง
แม่น
มันบ่คือเก่า
ครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศอยู่ในนี้ บรรยากาศชุมชนลุงพลป้าแต๋น อยู่ชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแต๋นนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับบรรยากาศแล้วก็พื้นที่นะครับที่เกลี่ยนะครับผม ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ